กำลังใจจากเพื่อนตองภัครมัยโพสต์เป็นห่วงหนิงปณิตา ต้องเรียกว่านาทีนี้คงไม่มีข่าวไหนฮอตเท่ากับสาวของแก๊งนางร้ายอย่างหนิงปณิตา กับสาวเป้ยปานวาด และสาวกระแตสุภักษรที่เป็นเรื่องราวดราม่าที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก รวมไปถึงเพื่อนๆ ที่แม้จะไม่ได้อยู่แก๊งเดียวกัน แต่ก็เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ล่าสุดสาวตองภัครมัยก็ได้โพสต์อินสตาแกรมสตอรี่ให้กำลังใจสาวหนิง โดยได้ลงภาพที่ถ่ายคู่กับสาวหนิงพร้อมฟาดแคปชั่นว่ารักแกนะอย่าเสียใจมากฉันเป็นห่วง ซึ่งทางสาวหนิงเองก็ได้รีโพสต์ข้อความของสาวตอง ลงอินสตาแกรมสตอรี่ด้วย ในขณะที่ทางสาวเป้ยเองตอนนี้ก็ยังคงไร้ความเคลื่อนไหวใดๆ ทางเราเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่าย และขอให้เคลียร์ปัญหาได้โดยไวจ้า ขอขอบคุณภาพ ไอ จี หนิงปณิตา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว อันดับแซบค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ